เดี๋ยวอัน น้ำกระเทียมดองมาใส่
คุณพ่อเพิ่นแกงนะครับผมแกงบักบวบ นี่ครับใส่บักฮุ่งสุกครับผมบักฮุ่งเหลือง
ปลากระป๋อง
ใส่ปลากระป๋องครับนี่ยังเหลือครับ บักฮุ่งกับบักบวบครับผมผสมกันครับผมนี่ กำลังปรุงครับผมกำลังปรุง ขอสัก นี่ครับ แซ่บเลยพี่น้องเอ้ยนี่ครับนี่แกงแบบบานๆนะครับผมนี่ ใส่ปลากระป๋องครับนี่ใส่ปลากระป๋องนี่ครับบักฮุ่งสุกครับผมเหลืองๆนี่ครับ ครับบักบวบครับผมนี่ หอมๆเลยครับนี่
น้องน้อย
เหยาะน้ำปลาแดกใส่แล้วครับเมื่อกี้ครับนี่หอมๆนะครับผม
น้องน้อยมา
เหยาะน้ำปลาแดกแซ่บๆหอมๆพี่น้องเลย กินน้ำกันได้พี่น้องเด้อนี่ ครับผมหอมๆเลยครับนี่ หอมๆเลยครับนี่หอมๆนี่กำลังนี่ครับผม หอมๆเลยครับหอมๆเลยนี่ ครับ ครับนี่ ใส่ปลากระป๋องครับนี่ครับโอ้นี่ครับหอมห่วยๆเลยครับผม ใส่ปลากระป๋องแล้วก็ใส่ผักกระแยงครับผมนี่ ผักกระแยงหน้าครับผมนี่หอมห่วยๆเลยครับผมนี่ หอมห่วยๆเลยมากินข้าวน้ำกันนะพี่น้องเด้อนี่ข้าวเช้านี่ครับผมนี่ กำลังแกงหอนๆเลยครับนี่ คุณพ่อเพิ่นแกงครับผมนี่ แกงหอนๆเลยครับนี่สดกันหอนเลยครับนี่ ฟดบัวบัวบัวเลยครับนี่โอ้นี่ครับนี่ สดน้ำเลยเสียบได้เลยครับนี่ครับ